วริศราโมเดิร์นโฮมความแตกต่างที่มีระดับสำหรับคุณ ครับนี่คือภาพบรรยากาศรอบนอกของวริศราโมเดิร์นโฮมนะครับ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์ Contemporary นะครับ หลังคาทรงปั้นหยา ออกแบบตกแต่งด้วยโทนสีเทานะครับ หลังนี้มีพื้นที่ไซส์สอย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านขนาดไซส์ใหญ่พอสมควร มีห้องนอน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ นี่คือสภาพด้านข้างนะครับ มีประตูหน้าต่างโดยรอบ มีไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่งเวลาเปิดตอนกลางคืนจะให้แสงสีที่ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างก็ตกแต่งนะครับด้วย หินนะครับ หินกาบ เป็นสไตล์โมเดิร์นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งให้ความสวยงามมากเลยทีเดียว พื้นรอบนอกก็จะแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีไม้ ครับนี่คือภาพด้านข้างนะครับ เป็นบ้านหลังขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว ด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับ จะมี กระจกแล้วก็ ตกแต่งด้วยหินกาบ สวยงามมากนะครับ พอเราเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่น นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เรามาดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็น ประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ ขนาด กว้าง สอง เมตรนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องรับแขก ซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากเลยทีเดียว ห้องหลังนี้ออกแบบตกแต่งให้เข้าศาสตร์ของฮวงจุ้ยทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกหรือว่าห้องครัว โทนสีข้างในก็ ออกแบบตกแต่งด้วยโทนสีเทา พื้นกระเบื้องสี ขาวนะครับสีขาวนวล พอเดินเข้ามาข้างใน ก็จะเจอกับห้องครัว ฝ้าเพดานก็เป็น ฝ้าเพดานเรียบๆนะครับแบบสไตล์เรียบๆส่วนฝ้าหลุมก็จะออกแบบตกแต่งเฉพาะในห้องรับแขกนะครับไม่เอามาใส่ในห้องนอนเพราะจะไม่ตรงตามหลักหรือศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับก็เลยเอาออกมาไว้ที่ห้องรับแขกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือด้านหลังก็จะมีประตูออกไปสู่ด้านหลัง นี่คือห้องนอน สามห้องติดกันเลยนะครับ ด้านหน้าจริงๆก็จะเป็น ห้องพระ ซึ่งแยกออกมาต่างหากจากห้องนอนเป็นสัดเป็นส่วน รับรองได้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้ตรงตามหลักของฮวงจุ้ยอย่างแน่นอนนะครับ เอาเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในห้องนอนแต่ละห้องเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับข้างใน สังเกตข้างบนนะครับจะเป็น ไฟดาวไลน์ธรรมดานะครับเราจะไม่ใส่ ฝ้าหลุมภายในห้องนอน ส่วนเครื่องปรับอากาศก็จะอยู่ทางด้านข้างไม่เอาใส่ทางด้าน หัวหัวนอนหรือว่าบนเตียงนอนนะครับ และเรามาดูห้องอีกหลังหนึ่งก็อยู่ติดติดกัน นี่นะครับบนหัวเตียงที่นอนจะไม่มี ช่องหน้าต่างเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลังหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไหลเข้ามาทางช่องนี้นะครับเป็นการ กั้นไว้ระหว่างความ โชคดีและว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับจะไหลเข้ามาตรงจุดนี้ต้องมี สิ่งปิดกั้นไว้บนหัวที่นอนนะครับ นี่คือห้องนอนอีกหลังหนึ่งนะครับสังเกตนะครับ ห้องนอนหรือว่าหัวเตียงจะไม่มีช่องแสงเลยตรงนี้เน้นสำคัญมากเลยนะครับส่วนเครื่องปรับอากาศจะอยู่ทางด้านข้าง ส่วนใหญ่ห้องหลังนี้ก็จะเป็นโทนสีเทาเรียบๆง่ายๆนะครับ ห้องนอนก็มีขนาดกว้างพอสมควรนะครับขนาด สี่คูณสาม เมตรครับ นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำแต่ละหลังนะครับจะ ไม่หันประตูไปสู่ ห้องนอนนะครับซึ่งจะ นี่คือภาพด้านในด้านห้องนอนนะครับ จะแบ่งเป็นสัดส่วนระหว่าง สถานที่เปียกกับ ตรงแห้งนะครับจะแบ่งเป็นสัดส่วนกัน ห้องนี้กว้างสองคูณสามเมตร ซึ่งเรียกได้ว่า กว้างพอสมควร ไม่ใช่พอสมควรครับกว้างมากเลยทีเดียวนะครับสองคูณสามเมตรนะครับ พอเราออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับคือห้องครัว ห้องครัวก็จะอยู่ทางด้านหลังและมีประตูเดินออกสู่ภายนอก นี่ครับนี่คือทางด้านหลังบ้าน พอเราเดินออกมาข้างข้างข้างบ้านนะครับ นี่ครับคือ ด้านข้างด้านข้างเรามาดูรอบๆด้านข้างกันเลยนะครับ นี่นะครับคือด้านหน้าเราจะซูมด้านหน้าให้ท่านได้ชมกัน ซึ่งมีความสวยงามโดดเด่นนะครับก็ขอฝากไว้อีกหลังหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางเมตรนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ท่านได้ชมคลิปวิดีโอจบลงไปแล้วนะครับผมรับรองว่าต้องถูกใจท่านอย่างแน่นอนนะครับเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังขนาดใหญ่มากนะครับ มีห้องนอน สามห้องนอน ห้องน้ำ สองห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ ห้าถึงหก คนขึ้นไป นะครับ บ้านหลังนี้ก็ออกแบบตกแต่งด้วยโทนสีเรียบๆง่ายๆนะครับแต่ภายในดูโดดเด่นนะครับ ก็ขอฝากไว้ใน ใจของท่านอีกหลังหนึ่งนะครับถ้าหากว่าท่านต้องการจะติชมหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามผมมาได้ตลอดเวลานะครับผมยินดีให้คำปรึกษาท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ